สวัสดีครับ วันนี้นะครับน้องวิวก็จะมาปลูกต้นเลมอนกราสหรือว่าต้นตะไคร้นั่นเองนะครับ นี่พวกนี้นะครับที่เห็นนะครับน้องวิวปลูกได้สักประมาณ 2 เดือนกว่าๆแล้วนะครับ นี่มันก็จะโตแบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วมาดูต้นที่น้องวิวจะปลูกนะครับ นี่นะครับซื้อมาจากวัดนะครับ ถ้าเกิดเขานะครับไม่มีรากนะครับ เราก็เอาเขาเนี่ยลงไปแช่น้ำไว้ แล้วเขาก็จะมีรากแบบนี้ครับ นี่นะครับเอาพร้อมกันที่สองอยู่ตรงนี้เอ้ยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนี่ได้แล้วสองหลุมก็หลุมก็ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ นี่นะครับอันดับแรกเราก็จะเอาลงไป แล้วก็ถมนะครับ เอาดินลงไปก่อนนะครับ ประมาณ นี้นะครับ แล้วก็เอาเขาลงไปนะครับ โอ้ดินมันแข็งนะครับนี่น้องบิวก็จะใช้มือเลยนะ แล้วก็กดลงไปเช็บเช็บเช็บนี่นะครับได้แล้วอันนึงนะครับเราก็จะมาปลูกอันที่สองกันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับแรงมากแรงมากเลยนะครับ วันนี้ดูนะครับก็กดลงไปนี่หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่ปุ๋ยก่อนนะครับนี่หรือว่าเป็นพลอตนั่นเองนั่นก็คือปุ๋ยนั่นแหละ ก็ใส่รอบๆตัวเขานะครับหรือว่าจะใส่นอกเหนือจากนั้นก็ได้นะครับเชบเชบนี่เป็นไงครับสวยไหมต้นตะไคร้ใหม่ของน้องวิวนะครับก็จะใส่ไปที่อื่นด้วยนะครับพวกนี้ก็ใส่นะพวกตัวแล้วก็ใส่นะครับเมล็ดแตงโมที่น้องวิวปลูกไว้นะครับ ก็เริ่มโตแล้วนะครับนี่อันนี้เลยนะครับ คือเมล็ดแตงโมนะครับโอเคเราไปใส่ด้านนู้นด้วยนี่นะครับชีวิตประจำวันของชาวครีเอเตอร์ก็เป็นแบบนี้แหละครับเพื่อนนี่ไม่ได้ไปอยู่นิ่งๆมาตอบคอมเมนต์เฉยๆก็มาทำกิจวัตรประจำวันด้วยนะ ถ้าต้นใหญ่ก็จะเอาใส่เยอะหน่อยนะ เพราะว่า เขาโตแล้วเราก็ต้องให้เขาโตมากกว่านี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็มาใส่ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ใส่เลย ปึ๊บ ก็ มาใส่ตรงกลางด้วยนะครับ ก็มาใส่ตรงท้าย นี่เสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำ กระจายไปเรื่อยๆ กระจายกันไป โอเค ใส่อีกอันนึง มาใส่ตรงนี้ แล้วก็จะใส่ ก็ใส่ตรงกลาง นั่นเรามีใส่ตรงนี้ต่อ ใส่ตรงนี้ด้วยนี่ เสร็จแล้วนะครับ เอาน้ำที่ใส่ไปด้วย นะฮะ ใส่ไปนิดนึงนะครับ อันไหนที่ยังไม่ใส่ก็ใส่ไปนะ อันไหนที่ได้น้ำน้อยก็ใส่ไป นะครับนี่สวยงามไหมครับเพื่อนๆต้นตะไคร้ของน้องวิวปลูกเองทั้งหมดนี้เลยนะครับ ดูสวยไหม นี่ ขอบคุณครับบ๊ายบายครับชีวิตประจำวันของนิวครีเอเตอร์ครับ บ๊ายบาย